นายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และนายสมพรใช้บางอย่าง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ร่วมแถลงข่าวเตรียมจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน PEA ชายหญิง อายุไม่เกิน สิบแปด ปี ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ครั้งที่ ยี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในรอบคัดเลือกจะจัดขึ้นในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ สาม กรกฎาคม ไปจนถึง ยี่สิบหก กันยายน ส่วนรอบชิงชนะเลิศวันที่ สามถึงสิบ ตุลาคมนี้ จะจัดขึ้นที่โรงยิมสนามกีฬาเทศบาลนครตรัง และยิมเนเซียมหนึ่ง สนามกีฬาตรัง เทศบาลนครตรัง จังหวัดตรัง นอกจากนี้ยังได้จัดโครงการทีมชาติวอลเลย์บอล PEA สอนน้อง ควบคู่กันในทุกภาคที่มีการแข่งขัน เพื่อให้นักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่เป็นพนักงาน PEA ทั้งในอดีตและปัจจุบัน มาถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์การเล่นวอลเลย์บอลอย่างถูกวิธี ให้กับเยาวชนอย่างใกล้ชิดและเป็นกันเอง เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชน สนใจเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงตลอดจนส่งเสริมและผลักดันกีฬาวอลเลย์บอลเยาวชนไทย ให้มีศักยภาพในระดับสากลต่อไป